สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นักเรียนอยู่กับ เกมธาโรต์วันละหน่อยกับอาจารย์ถาวร บุญญวรรณนะครับ วันนี้ครูพานักเรียนมาดูนกมันสร้างรังเนาะ นักเรียนดูสิรังนก อยู่ริมน้ำเลย เอ๊ะใครเป็นคนสอนนกสร้างรังนะนักเรียนว่า ทำไมนกถึงสร้างรังเป็นนะ นกคิดได้ยังไงตรงจุดเนี้ย เขาถ่ายทอดทางไหนอะ เห็นไหมนักเรียนดูสิรังเขาน่ารักสีกลมๆแล้วเหมือนกันหมดเลยนะครับ แสดงว่ามันมีการเรียนรู้และถ่ายทอดกันนกไปเรียนหนังสือหรือเปล่า แล้วนกได้สิ่งเหล่านี้มาจากไหนนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่า ไพ่หนึ่งใบเนี่ย ที่พูดถึงเรื่องนี้ได้ดีในชุด Rider Waite ก็คือไพ่ The Magician นะครับนักเรียนเห็นไหมฮะไพ่ The Magician นกสร้างรังได้ยังไงนะครับ นกสร้างรังได้ก็เพราะว่าอะไรครับนักเรียนว่าเพราะว่านกเนี่ย มันมีรหัสทางพันธุกรรมบางอย่าง ที่จดจำวิธีการสร้างรังใช่ไหมครับซึ่งถูกถ่ายทอดมาอยู่ใน DNA เลย นักเรียนสังเกตไหมว่าไพ่ The Magician เนี่ยนะครับ Magician ส่วนใหญ่เนี่ย จะถือไม้เท้าที่มีรูปเป็นงูพันกันเราเรียกว่า Caduceus นะครับ ลักษณะของการไขว้กันของงูที่อยู่บนไม้เท้าหรือ scepter เนี่ยนะครับ นักเรียนดูดีๆสิ มันเหมือนรหัสพันธุกรรมใน DNA เลยใช่ไหมครับ ตรงนี้น่าสนใจมากเลย นะครับเพราะฉะนั้น The Magician เนี่ยผมว่าครูว่านะคนโบราณเนี่ยเก่งมากในการที่จะนำเสนอถึงสิ่งที่ ความสามารถของเราเนี่ยถูกถ่ายทอดมา ตั้งแต่บรรพกาลเลยจากบรรพบุรุษของเรานะครับแต่คราวนี้เนี่ยเราไม่รู้หรอกมาจากไหนแต่ว่ามันอยู่ในยีนอยู่ใน DNA ของเราทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เขาถึงวาดออกมาเป็นรูป The Magician ถือไม้เท้าที่เป็น scepter และมีงูพันกันนะครับนักเรียนอย่าไปสับสน กับ ไม้เท้าที่มีงูของทางแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นมันมี แค่งูเพียงแค่ด้านเดียวนะครับถ้าเราจำสับสนเนี่ยมันก็ คนละอันกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนลองดูซิ ความสามารถต่างๆที่นักเรียนได้มาเนี่ยที่เป็นสัญชาตญาณเป็นธรรมชาติมาจากไหนนะครับถ้าทราบนะ บอกครูด้วยนะตรงนั้นแหละ Magician นะครับนักเรียนก็เป็นผู้วิเศษนะครับ ผู้วิเศษที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้นะครับ ลองดูครับครูจะค่อยๆเล่าให้นักเรียนฟังไม่มีอะไรยาก เราแค่มาสงสัยกันว่าความสามารถของเราในการที่ จะทำเรื่องนู้นเรื่องนี้นี่มาจากไหน ความสามารถของเราในการที่จะจัดการกับอารมณ์ภายในของเราเนี่ย โกรธเกลียดรัก อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจัดการมันได้ยังไงนะครับ นะครับเพราะนั้นไพ่ใบนี้ใบเดียวเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าทำให้เรารู้ว่าไพ่ที่เกิดจากใบที่ 1 ทุกใบเนี่ย เป็นเครื่องมือของ Magician หมดเลยก็คือ Ace of Coins นะครับซึ่งแทนด้วยธาตุดินเป็นความหนักแน่นนะครับ Ace of Wands นะครับ ไม้เท้าหรือ batons เนี่ยนะครับ ก็แทนด้วยไฟนะครับ ก็คือ creativity หรือความคิดสร้างสรรค์นะครับ Ace of Cups นะครับเป็นเรื่องอารมณ์ ตึงไหลไปนู่นไปนี่ นะครับก็แทนด้วยธาตุน้ำเป็นความรักอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ใบหนึ่งก็คือ Eight of Swords นะครับนักเรียนอย่าไปอ่าน Sword นะครับไม่ใช่นะครับ Ace of Swords Swords แปลว่าดาบนะครับก็คือลมนะครับ ลมนี่ก็ คือ สิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราที่เวลาเราหายใจเข้าไปนะครับเราหายใจเข้าไปจนสุดเนี่ย มันก็นำ ชีวิตเข้ามาแล้วมันก็นำความทุกข์ด้วยนะครับ พอสุดปั๊บเนี่ยเราไม่หายใจออกได้ไหมครับไม่ได้นักเรียนเพราะนักเรียนหายใจออกไปจนสุดนักเรียนโอ้สบายแต่พอสบายปั๊บไปจนสุดทางเนี่ย แย่อีกแล้วเริ่มทุกข์อีกแล้วก็ต้องหายใจเข้าอีกแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย มันวนเวียนวนเวียนวนเวียนอยู่กับเรานะครับเป็นเหมือนกับ นักเรียนเห็นไหมฮะ infinity เครื่องหมาย infinity เห็นไหมฮะ ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทุกเรื่องที่เป็นธาตุทั้งหมดที่แทน ด้วยดึงทั้งหมดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ Magician หรือตัวพวกเราเองเนี่ย ฉันเก่งเนี่ยฉันสร้างเนี่ยต้องจัดการกับมันนะครับเพราะนั้นถ้าเรารู้ทันมันว่าอารมณ์ต่างๆก็คือเครื่องมือ ที่จะจัดการ บริหารจัดการชีวิต นะครับเป็นการที่เราจะควบคุมพฤติกรรมเนี่ยอันนี้คือความสามารถของ Magician ทั้งหมดนะครับพวกนี้เป็นนามธรรมนิดหนึ่งไพ่มันยากนะครับแล้วเดี๋ยวดูซิว่าถ้า Magician จัดการกับสิ่งเหล่านี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาได้องค์ความรู้เหล่านี้เพิ่มเติมสังเคราะห์แล้วเนี่ยเขาเอาไปเก็บไว้ที่ไหนต่อนะครับนั่นก็คือไพ่ใบต่อไปที่เราจะคุยกันนะครับคือ The High Priestess วันนี้ครูไปวิ่งต่อนะบ๊ายบายนักเรียนสวัสดีครับ หนึ่งดาบนะครับนักเรียน Ace of Swords นะครับ Ace of Swords อย่าไปอ่าน Sword นะครับ หนึ่งไม้เท้านะครับ Ace of Wands นะครับว่านนะครับ Ace of Wands นะครับและ Ace of Baton นะครับ อย่าไปอ่าน Wand นะครับ บางทีครูก็อ่านผิดเหมือนกันไม่เป็นไรหรอกครับเราก็อ่านให้มันถูกนะครับ Ace of Coins นะครับ Ace of Coins นะครับและ Ace of Pentacles ก็คือ1เหรียญนะครับ1เหรียญนะครับ Ace of Cups นะครับ Ace of Cups ก็คือ1ถ้วยนะครับประมาณนี้นะครับเจอกันครับ